ลวงพ่อชื่นในปราบจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเจ้าของตำนานเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำตาปี เจ้าตำรับผานถ่ายผู้พลิกชะตามหามงคลอันลือชื่อ วันนี้ลูกค้าได้นำตะกรุดเกราะเพชรของหลวงพ่อชื่นมาให้ซอทำการขึ้นตัวเรือนแบบใหม่ โดยเลือกดีไซน์แบบฝังเพชรค่ะซึ่งเดิมทีแล้วหลวงพ่อชื่นนั้นนะคะเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชร่ำเรียนวิชาต่างๆ ทั้งอาคมทั้งการรักษาสมุนไพรต่างๆ หรือการปลุกเสกของดีๆ จากรุ่นคุณพ่อมาค่ะ โดยวิชาอาคมที่แกร่งกล้าทำให้ลูกศิษย์หลายท่านได้รับประสบการณ์ต่างๆ มามากมาย โดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดทางภาคใต้จะรู้จักหลวงพ่อชื่นเป็นอย่างมากค่ะ แต่ที่ได้ห้อยและจะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดมีความเมตตามหานิยม และยังส่งผลเป็นเรื่องของการค้าขายด้วยค่ะ และตะกรุดเกาะเพชรก็มีหลายซีรีส์มากๆค่ะ วันนี้ลูกค้าได้นำมาให้ซอทำการเลี่ยม ทองคำแท้แบบ 90% ขึ้นมือใหม่ค่ะจะเห็นได้จากตัวตะกรุดนั้นเป็นสีทองนะคะ เมื่ออัดอะคริลิกกันน้ำแล้วเลี่ยมขึ้นใหม่ด้วยการใส่เพชรลงไปนั้น จะเพิ่มเสน่ห์ของตัวตะกรุดให้ดูเด่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ จากทุกอย่างสีทองหมดแล้วนะคะ การฝังเพชรลงไปจะเพิ่มความหรูหราและเพิ่มมิติของตัวอะคริลิกและตัวหล่อของตะกรุดนั้นให้ดูสะดุดตามากขึ้นค่ะสิ่งที่เน้นที่สุดของตะกรุดก็คือการเบิ้ลทองที่ตรงหูและห่วงให้ดูหนามากขึ้น เฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชอบกิจกรรมลุยๆมากๆนะคะ การเสริมเบิ้ลทองที่ตรงหูลงไปตรงนี้จะช่วยยืดอายุของการใช้งานให้มีระยะยาวมากยิ่งขึ้นค่ะ โชว์ความสวยงามของตัวแกะลายยันต์ต่างๆ และอักขระได้อย่างชัดเจนกับความใสของอะคริลิก และการขึ้นปลอกตะกรุดที่ใช้เปอร์เซ็นต์ทองสูงถึง 90% เต็มสำหรับใครที่ยังไม่มีไอเดียว่าจะเลี่ยมตะกรุดแบบไหนลองใช้การฝังเพชรแบบนี้ลงไปดูสิคะตะกรุดของคุณจะดูมีเสน่ห์ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ใจส่งมาทำกับเราที่รักศิริคลองหลวงได้เลยนะคะ